แนะนำวิธีล้างไฟล์ขยะในแอป Line ช่วยเพิ่มพื้นที่มือถือแก้ช้าอืดหน่วงได้สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการล้างตรงไหนตามมาดูค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Oppo แตะไปที่แอป Line นะคะ จากนั้นแตะไปที่หน้าหลักค่ะ แล้วไปต่อที่รูปไอคอนฟันเฟืองมุมบนนะคะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ สไลด์ไปหาหัวข้อทั่วไปนะคะ แล้วแตะไปที่หัวข้อแชทค่ะ จากนั้นสไลด์หน้าจอขึ้นไปจนสุดเลยนะคะ แตะไปที่ลบข้อมูลค่ะ ระบบทำการประมวลผลเสร็จจะมีข้อมูล cache อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงหัวข้อ cache ตรงนี้จะเป็นข้อมูลไฟล์ cache ไฟล์ขยะที่สะสมอยู่ในแอป Line ของเรานะคะ แล้วให้แตะไปที่ลบนะคะ จะมี pop-up ทางลัดเด้งขึ้นมานะคะ ต้องการลบข้อมูล cache ทั้งหมดในแอปหรือไม่นะคะ ให้เราแตะไปที่ลบทั้งหมดค่ะ เมื่อทำการลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงหัวข้อ cache ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ การล้างตรงนี้ไม่ส่งผลต่อข้อมูลใดๆในแอป Line ของเรานะคะ สิ่งที่หายไปคือไฟล์ cache ไฟล์ขยะที่สะสมอยู่ในแอป Line ของเราเท่านั้นค่ะ แก้ช้าอืดหน่วงได้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เมื่อได้แบบนี้กดปัดหน้าจอออกไปเลยนะคะ จะพาไปล้างไฟล์ cache ไฟล์ขยะอีกหนึ่งจุดค่ะ กดค้างไว้ที่แอป Line นะคะ จะมี pop-up ทางลัดเด้งขึ้นมานะคะ ให้เราแตะไปที่ตัว i หรือข้อมูลแอปค่ะ จากนั้นไปต่อที่หัวข้อการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะคะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ไปที่หัวข้อ cache นะคะ ไฟล์ cache ไฟล์ขยะของเราจะมี 1.3 เมกะไบต์นะคะ ให้เราทำการล้าง cache ออกค่ะ เมื่อทำการล้าง cache ออกตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ เมื่อไหร่ที่เรายังใช้แอป Line อยู่ไฟล์ cache ไฟล์ขยะเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นเสมอนะคะ มิฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาทำการล้างบ่อยๆนะคะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะ